อ่ะต่ออีกสักคลิปหนึ่งพี่น้อง ใครมาอีกเนาะ เดี๋ยวเปิดไฟเล่นหน่อยนะที มามามาเลย อ่าบอกหน้าเข้ามา ถอยถอยถอยลูกพี่ปลาสั่งแล้ว บอกหน้าเข้ามาถอยหลังเข้ามาเสย ยาวเลยลูกพี่ ใกล้เสร็จเลยพี่น้องเรือข้างหน้าดอนเรือดอนพุ่นมองข้างหน้าป่าแล้วอยู่พุ่น สูงห้าสิบเซน แกบอกว่าห้าไร่เนี่ยตรงนี้ตรงที่ถมนี่ห้าไร่ ถึงอยู่พี่น้องห้าไร่ห้าไร่แล้ววะ มันก็จะวัดแล้วไป มาดูคันนี้ก่อนก่อน โอ้ลูกพี่ปลาเห็นยังไงหน่อยนี่ บ้านกับดักคอยเตี๋ย เจอกับดักหัวหน้าปลาไหมนี่ เดี๋ยวหาทางไปก่อน กอกิติภพบ่ ไหนบินไปกับเจ๊เลยบินบินไปกับเจ๊ปอ เจ๊ปอมาแจกบินเองในงานนี้ สวัสดีครับ ตอนเราก็อยู่ช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้องไปเล่นอะไรอยู่ตรงโน้นหัวหน้าป้า บอกเขาประเทศอะไรเกิดขึ้นนี้ไปเกตที่หุ่นเอาไปลงโน่นบ่ นี่ไปไล่ดินขึ้นมาบ่ เลยหน้าเข้ามาเลย ลงไหนลูกพี่ เนี่ย เลยมาเลย อ๋อ ยกเลยลูกพี่ ยังไม่เห็นเต็มรถมาเลยเลย อ่ะ ไปลูกพี่ไป เฮ้ยหมดแล้วป่ะ โอ้ยกูวุ่นวายกันแท้ โดนแซงแล้วป่ะเจ้า โดนแซงคาบ่อเลยเด้ คาบ่อคาบ่อ คาที่เท่ ไปไป เย้อีก เลย ไปไปลูกพี่ไป แม่หัวหน้าป่าเขาเรียนอ้อมบ้านนี่อ้อมเมียงนี่เลย เอาไงลูกพี่คุยกันก่อน ไปไปไปมารับบิน อ่า หน้าหลอดตัวแรงเอาหน้าเข้ามา ไม่ต้องย่องไม่ต้องย่อง ยังไม่ได้นับเด้อว่ารู้วิ่งกี่กี่คัน ประมาณสักสิบคันบ่ถึงบ่ถึงสิบก็เหลือหน่อยประมาณเจ็ดแปดคันนี่แหละ เออพี่ปลาก็อ่า อ่าอ่า อ่า เฮ็ดไป เฮ็ดไป <laughs> เสียงเทอร์โบหวานๆเลยนะ เจ็ด อี เอาไหนลูกพี่แกว่า บอกกันไปหัวหน้า <laughs> พอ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  ผมไม่ไปเลยมันแดดมันร้อนพี่น้องไปยืนเลยเมื่อกี้นี่ ต้องหาที่ร่มยืน ต้องส่องไกลๆหน่อย ไปละรถด้วยใส่เลย แดดร้อนแล้วเหลี่ยมตา ไม่หอดรถ กันชนมีเด้กันอย่างสวยเลยแต่ถอดออกใช้กลัวติดลม กลัวกันชนพัง เอาไงคุยกันว่าไง อืม เสียงแต่ทำไมไม่แสบดักเลยวะ เสียงแต่น่าสิแสบดักก็นี้น้อยเนี่ย เอาโอเค มันต้องเกี่ยวลั่นทุ่งมามาโมให้
โห จ้า เว้ยบ่ทันได้แล้วใกล้แล้วอยู่อันแล่น บอกร้อยแน่หาน้องแน่หม่องละห้าร้อยติดรถ ค่ะ โลกาอะไร เจ้าเอาจักแถวหมายถึงให้รถว่าบอก
จอดได้เลยพี่ มาดูจะรุ่นกันจะขึ้นได้ปะ ต้องต้อง ฝาท้ายไม่เปิดแล้วลูกพี่ เฮ้ยไปเลยหัวหน้าปลาไปเลย เลยหัวหน้าปลาไปเลย จำดุมเดี๋ยวยกล้อ ลงทั้งสองล้อหัวหน้า จะดีดหรือจะดัน อืม ไม่รู้หัวหน้าปลาแกจะดันมั้ง เดี๋ยวลูกพี่แกแทรกก่อน จำดุมรีบเลย ได้ล่ะ อืม แดดมันส่องตาไปพี่น้องบ่เห็นบ่ค่อยเห็นปรับกล้องบ่ค่อยเห็นกล้อง เอาละหัวหน้าดันขึ้นแล้ว ดันเลย มิดทั้งสองล้อบ่ เดี๋ยวดูฝั่งโน้นก่อน ฮะยกดำยกดำหน่อย โอ้ทั้งสองล้อเลยลูกพี่เอ้ย ลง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  แห้งขั้นหน่อยแห้งแห้งบ่ไหล เอ็กซ์ ยู ร้อยสามสิบแรงตัวนี้ประมาณร้อยสามสิบเลย ฮีโน่ รุ่นยังก่อน อืม ดีดมาลูกพี่ ทำไมไม่ดีดขึ้นมาเลย แมวหน้าเข้ามาเลยเลยลูกพี่ เดี๋ยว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  ไม่คันแล้วนะนุ่น มีแต่วัยรุ่นสร้างตัวเด้อ ลูกพี่ปลาแกจะดันแล้วนะ อะไร เนี่ย บอกกันว่า เดี๋ยวเดี๋ยวลูกพี่เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย เออ เดี๋ยว ไหน พอไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพี่เดี๋ยว เอาลงพี่เตี๋ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  ผมไปลงหุ่น ลงพี่ลงพี่ ฮะ คนละเครื่องบ่ลงเครื่องนึงบ่ ไปได้อยู่ เอานี้เลย อ่า มามามาทำมา พ่อกันเด้อ โอ้ เอาครึ่งเดียวว่ะ ครึ่งเดียวว่ะ ไป เอาเขามาจอดใน ไปไปดูไอ้ ไม่คันเลยเลยตัวแรง โชคปรีชาก่อสร้างเอาไปใส่ฮกก็มาเพิ่นนี่ รอก่อนด้วยลูกพี่ รอก่อนลูกพี่ ไปไป มุดไปทั่วทีบเด้อข้าเด้อ จอดทาก่อน รอก่อนลูกพี่รอก่อนให้หัวหน้าปลาเคลียร์ก่อน มันจะมันจะพอแล้วนะมันจะพอแล้วเลย เอาบอลลุมเนี่ยนะ ฮะบอลลุมมันก็บ่ใส่
มันมันบ่ไหล
ฮะ
แค่หันนิดนึง
ไอ้ มองหลุมหลุมไหม
นั่นเป็นอะไรใส่หนีอยู่
โอ้จะไล่พี่ไป ขุดลงทำไมลูกพี่ ดินมันเปียกบ่ ก็ขุดดินเปียกออกบ่ โอ้ โทษทีได้พี่น้องแดดมันส่องตา มันเหลี่ยมตาไม่เห็นกระจกไม่เห็นไอ้ไม่เห็นไอ้หน้ากล้อง โอ้ที่ยี่สิบสามนาทีแล้วเด้อ ติดตามกันคลิปหน้านะพี่น้องนะ เอาไงลูกพี่ อะไรลูกพี่ นอดไร มันมาจัด ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว ไม่ยัง ไม่ยังสิขาดก็แล้วว่า แล้วว่ายังก็สิขาด
มันหลอนหลอนมันหลอน
อืม มุดเข้าไป มุดเข้าไป มุดเข้าไปมันฆ่าหรือว่าให้ซอยจะได้เด้อ เอานาน นาน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียเดี๋ยว นาน เฮ้ยยับ ยับ เออเออเรียบร้อยพ่อพ่อลูกพี่พ่อ ยกเลยยกเลย <laughs> เบาเด้อพี่ เบาเด้อพี่เบาเด้อ โอ้ เบาเด้อพี่เบา จำดุมเลยเด้อโอ้ แรงจริงรถแก โอ้ โอ้ ไม่ต้องดันลูกพี่ไม่ต้องดัน <laughs> โอ้ เอา โอ้ โอ้ เบาลูกพี่เบา จำดุมแล้วเด้อ เออ เออเมียงบ่ไม่หยังล่ะ เมียงขาดยกเลยพี่ เมียงขาดเอากูหัน เออ เมียงคือหมุนเต็ม โอ้มันฟรี เอา เอา เออ เออ เออเออไปเลยพี่แล่นอ้อมแล่นอ้อมเลย บ่ได้บ่เด่น ยกเลยดิ พอแล้ว พอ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 เสียตาพ่อ จอดรอก่อน เอา เจอกันใหม่คลิปหน้านะพี่น้องนะคลิปนี้สวัสดีครับ